สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อจ้อย พ่อจ้อยฝันอีกแล้วพี่น้อง ฝันน้อยๆ ฝันดีคือเก่า ฝันตีง่าย ลองไปติดตามความฝันพ่อจ้อย ฝันแบบใด ไปติดตามกันเลยครับ
จ้า จ้าไหม จ้า เห็นไหม จ้า
มันขาวพอเลยเนาะ มันบ่ขาวแท้
สวัสดีครับพ่อจ้อยครับ
เฮ็ดให้มันขาวอีกทีหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
จ้า เอ้ย เจ็บ
สวัสดี
ครับผม โอ้ ยิ้มหวานเนาะ บอกเลขเป็นไปลูกอะ เสียดายเนาะ ไม่ถือเนาะ งวดก่อน
เอาหมูนั่งกันเนี่ย
พ่อจ้อยเล่าให้อันที่ฝันว่าเป็ดสามตัวผู้เฒ่านั่นไหม
มันออกตัวเลย
มันออก
เป็ดสามตัว
แล้วก็ให้ 83 แล้วมันก็ออก 92 แล้ว เออ เฮาก็ตีให้ไง ก็ว่าจะว่าเป็นเป็ดสองตัวเนาะ กับผู้เฒ่าเนาะ เออ เฮาตี 9883 เนาะ เฮาตี 983 เนาะ
983 เลขสามตัว
เออ มันมีอัน ให้มันเป็ดสองตัว เฮาก็ตัด 892 อยู่
แม่นอยู่เด้
ไอ้ที่ถืออยู่ดอก เออ เป็ดมาสามตัว เสียดายบอกเป็ดมาบ่ครบตัวเลยนะ
เฮ็ดหยังบัด
ฝันล่ะ ฝันว่าได้ควายน้อยสามตัว บัดยามมื้อเช้ามาเขาเจ้าเลยมาเอาควายแม่นี่มา เอาควายแม่นั่นไป
ในฝันน่ะ ได้เลี้ยงควายสามตัว
อันนี้มันอีหลี ตอนนั้นฝันควายน้อยสามตัว
เออ
ได้ไล่เอาควายน้อยสามตัว ตัวซ้ำนี้อีหลีนั่น ในความฝันตัวน้อยๆ
โอ้ ซื้อมาใหม่เนี่ย
เออ บัดนี้ยามมื้อเช้าเขาเจ้าเลยเอาควายตัวนี้มา เขาเจ้าเลยเอาควายตัวอยู่ในคอกไป
มาเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
เพิ่นเอาไปจักตัวครับ
ไปตัวเดียว
เพิ่นเอามาให้สองวะเนี่ย
เออ เพิ่นเอามาให้สอง
มันแม่นในท้องมีอีกตัวหนึ่งติ
มีนั่นในท้อง
มันเลยเป็นสาม
แม่นตัว
โอ้ ฝันแม่นเนาะ เนาะ เดี๋ยวหันไปเบิ่งพี่น้องนะครับ
บุญอยู่ห่าง
เพิ่นได้ควายดอนมาเลี้ยง ควายเถือกควายแม่ครับ
ควายเถือก
ลูกเถือกดอนเนาะ
ลูกเถือกดอนเนาะ
ฝันติ ฝันเลยแม่นอยู่ความจริงติ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี้ว่าได้ไล่ควายน้อยสามตัว ควายน้อยก็ซ้ำบักดอนนั่นล่ะ
ซ้ำดอน
ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา เขาเจ้าก็จ้ำมาเลย
มาขอเปลี่ยน
เออ ไก่เลยก็เอาไป ก็เอาไป เปลี่ยนง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ เลย
ถืกใจกันว่ากันเลย
ง่ายครับ
บ่ได้ตื่มกันจักคน
ได้ตื่มอยู่
เขาตื่มเฮาหรือตื่มเฮาเขา
ผมตื่มเพิ่น
อ๋อ เขาตื่มเพิ่นเนาะ
ตื่มเพิ่นว่าที่ว่าหลายบาทปานใด
ครับผม
ตัวนี้มันพึ่งก็ตัวนั้นนะ
ตัวเมียมัน
เออ ตัวนี้มันถูกหวงกว่ากัน
เอา
ไหนเออกับกว้าง
ฝันได้ไล่ควายน้อยสามตัว
เออ ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนเนาะ ครับ ฝัน เพิ่งฝันมาครับเนี่ย
ฝันเมื่อคืนละ จักสิตอนใดบ่ฮู้เมียแต่ยังจำความฝันได้อยู่
โอ้
จำได้แม่นคักจนดีใจหมดเลยว่าได้เลี้ยงควาย ยามมื้อเช้ามาได้เลี้ยงควายคู่ใหม่
คู่ใหม่เลย มันมีเบอร์มีหยังอยู่หูเนาะพ่อ
บ่ บ่
เขาเขียนเบอร์เขียนหยังบ่
บ่ บางมาจังใดบ่
งัวควายบางตัวเขาสิมีอันหนีบหูแน่ มีเขียนเลขแน่นี่เด้
อันนี้บ่มี
บ่มีหยังเลยเนาะพ่อ
สิควายนำบ้านเฮาธรรมดาแล้วเลย
โอ้ครับ บ่แม่นควายตลาดเนาะ
แม่น คันควายตลาดมันหนีบหู
หนีบหู เขียนเบอร์เขียนหยังพร้อมเด้
หูยังหมดแล้ว
เรียกว่า โอ้ สิได้เลขหูควายเนาะเนี่ย บ่แม่นเนาะ แสดงว่ามันเป็นควายบ้านเนาะ พ่อตีจังได๋ล่ะพ่อ เอาว่าไปซั่น
ฮะ
ตีว่าจังได๋ล่ะ
ตัวเก่าแล้วเลขก็ได้
เอาคือว่าตัวเก่าครับ
983 คือเก่าแล้ว
เด้
เออ ผมก็ซื้อ 983 ผมก็ได้ซื้อมื้อเช้าได้อัน 598 เออ 589
589
ซื้ออัน
ควายไหม ตีเป็นหยัง ควายสามตัว ควายก็สี่เด้เนาะ ไม่ตีควาย
เที่ยผมก็ตีเป็นเก้าแล้ว ควายก็ได้
อืม
ก็สูสีเด้ล่ะ
เออ
สีน้ำเก้าน้ำแปด ก็เลยเอา 98 เลย มันเฮ็ดยาก ตียาก ก็บ่เฮ็ดยากดอก ง่ายๆ เลยล่ะไป
เออ
เพื่อมันนี่มาน้องก็ไปจังซี่ล่ะ
เออ
เนาะ แต่มันได้มาเปลี่ยนเนาะ
ฝันแบบนี้มันต้องตีจังซี่
เออ
เอาเดี๋ยวเฮาเพิ่นเอาเพิ่น เฮาต้องตีเฮาเองก็ได้
เออ
ตัวหนึ่ง
แม่น
เอาพ่อตีตัวใดก็
ตีเก้า ตีอัน 983
983 เนาะ
ควายสามตัว ทำนี่แหละ
983 เนาะ
ตัวเก่า เลขตัวเก่า
เลขตัวเก่าเพิ่นฝันเลยตัวนี้ เลขตัวเก่าเคยออกมาเป็นสีตัวเก่าเนี่ย
เออ ก็ตัวนี้ มันก็มาตัวนี้
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
เอาเข้าใจ มาแบบนี้นะ
983
ว่ามันเคยออกปะ
ควายฮะ
เขียนเลขกัน
มันเคยออกเลขเก่าวะ เทีย ทั้งเทีย
เคยนำก้น
เคยมีอยู่บ่
เออ เคยนำก้น ดูเทีย
จับ
ดูเทียเนาะ
ยานมันนำก้นดี เห็นบ่ เข้าใส่ก็โต นั่นใส่ก็ได้ 12 บ่ 12 ก็ได้ เอาสองใส่ก็ได้ เอาหนึ่งใส่ก็ได้ เพราะว่าควายมันสามตัวนะ คือเสียเพิ่นก็ไล่เอาขาเพิ่นได้ ควายน้ำสี่น้ำนั่นเพิ่นก็เว้าไปจังซี่เนาะ เพิ่นเอาไป
แต่ว่าผมเห็น ผมมีตัวมักก็ได้พอใจ
วางเลย
แล้วทะเบียนรถแล้วมันเข้ากันวันยังก็ได้
อันใด
43
143 ทะเบียนรถเพิ่นน่ะ
ควาย
ควายมัน ควายสามตัว ควายน้ำสี่เด้
เออ
มันก็ตีเลย
43 เนาะ
อีหล่าอย่าเฮ็ด
ควายน้อยก็เป็นหนึ่งอะไรเนี่ย มันตรงกับทะเบียนรถเพิ่นเลยน่ะ
เขียนเลย
เฮาก็เขียน 43 แล้วไหม พี่น้องเพิ่นอยากตีหนึ่งใส่ก็ได้จ้ะ
เออ ก็ถืกเลยเด้นั่น
นั่นแล้วคืองามเลยเด้
143 ถืก
เอาอันใดครับ เอา
หลายบาทเติบเลย ถืกทั้งบนล่างทั้งบน
เคยถืกบ่
ถืกอยู่สารคาม
เอาซั่นตัวหนึ่งซะไปสามตัว
หนึ่ง
143
ซื้อคันนี้มาก็ซื้อทะเบียนนำคันนี้ล่ะก็ได้ถืกเลยนะ 143 มันออกสองเที่ยเลยเด้นี่
ว่าผู้เฒ่าเห็นมันไปซื้อลอตเตอรี่เอา
143 ออกสองเที่ยแล้ว
โอ้ย บางอย่างแต่ตอนนี้เลือกรถงามแต่วางสิผู้เฒ่า
341 จังได๋มันก็
เออเนาะ แต่ว่าไก่ตัด 43 เนาะ ตัด 43 ซะไป ตัวมักก็หมู่ตัวเดียวเนี่ยแหละ
นี่
กักไว้
นี่อย่ากวน อย่ากวน เดี๋ยว
มันก็มาจังซี่
ย่าเขียน
เออ เอาทำเนี่ยไปตัวเฮา
แม่นแม่น
ตัด 43
ไปหลายๆ มันหนักไปนะ
ที่นักไปนาซ้ำนี่ล่ะ
ข้านขยายเนาะ
เพราะว่าเฮาควายสี่ตัว
แม่น
ควายสามตัวกับสี่
เออ
อยู่แล้ว สามตัวคือสามนั่นล่ะ
แม่น
แต่ว่าบัดนี้พ่อจ้อยเรามักตัวเก่า
เออ
983 เพิ่นว่า
ก็เป็นน้ำผู้หนึ่งนี่แหละเนาะ
เออ เพิ่นหาจะปกติน้ำเก้าน้ำแปดวางสั่นของเพิ่นเด้ แต่ว่า มาเห็นทะเบียนรถเพิ่นมันคือเข้ากันเนี่ยครับ ฝันเพิ่นเนี่ย
เออ
ทะเบียนรถเพิ่นเสือซองพี่น้องได้พาไปเบิ่ง
เออ แม่น
คันมอไซค์เพิ่น 143 คักแล้วนะ เห็นมันไปซื้อลอตเตอรี่มาเช้าไว้ ว้า คือเข้ากันเถอะซั่นดอก เอาไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เดี๋ยว
เพิ่นว่าติดตามเลขเก่า 943
ควายสามตัวเนาะ
บัดนี้ควายก็สามตัว ควายนำสี่เนาะ
ควายก็ควายน้อย
เออ 143 เข้ากันจังได๋ อันนี้ตัด 43 ให้ตัวเดียว เป็นแขนเนาะ
เออ
เดี๋ยวพาเบิ่งทะเบียนรถนำเด้อนะครับ
เออ
ว่าแม่นความหมอรวยว่ามันคือเข้ากัน
เก่าอีก เคยขึ้นหลังหรือย้อนหลัง
เพิ่นว่าเคยย้อนหลังเนาะ ก็เลยตามเทื่อหนึ่ง
แม่น นี่หัวก็ตาม
อ๋อ
ซื้อมาดูๆ หัวก็ตามเลขเที่ยนี่ละย้อนหลัง
ครับผม
หัวก็นำ
ก็หน่อย
จักสิออกหรือบ่ออก
มันสิออก
บ่มั่นใจคือกัน
บ่มีผู้ใดฮู้แล้วเนาะ
ความฝัน
นะครับ
บ่มีผู้ใด
ความฝัน มีผู้ใดฮู้ความฝัน
แก้กันฟังออกฟังกัน
เสียดายแต่ว่ามีเลขนั่นล่ะ
ผู้ตีถือก็ถือ
งัวควายนี่
อ๋อ มันสิมีเลขมาจาก
มีตัว ควายตลาดเขาเขียนใส่หูมันใส่อันนั้น
อ๋อ เขาเขียนใส่หู
เขาหนีไปพร้อมมันเด้
โอ้ย ตลาดอะ
เขียนใส่สะโพกใส่หยังพร้อมมันเด้
มันเป็นควายตลาดเด้มัน
จังว่าธรรมดาหน่อยได้เลขแล้ว นำเลยแล้วมันเนี่ย
แม่น
มันต้องว่ามีซื่อเนี่ย
ยิ้มมา เสียวสองเหลี่ยม
ฝันเมื่อคืนเลยว่าจะครับ
ฝันเมื่อคืนแหละ
ไล่ควายน้อยสามตัว
เออ
ตัวเท่ากันบ่
ตัวซ้ำกัน ซ้ำผลดอนหน่อย
ซ้ำดอนหน่อยๆ เท่านี้เนาะ แล้วก็
ตื่นยามมื้อเช้ามากอะเขาเจ้าก็
มาเป็นอีหลี
มาเปลี่ยนกัน <laughs> ก็บ่ทันได้ตีใส่ความฝันเด้นี่ โดนแต่ว่าฝันถือว่าก็เลยเว้าจั่งซี้ในใจ
ครับ
แม่นว่าเด็กมันมาตัวเก่าเนาะ จังได๋กันเนาะ
ฝันว่าได้ควายติ หรือจังได๋
เพิ่นฝันมาเลี้ยง ไล่เลี้ยงควายสัตว์น้อยสามตัว
ได้ควายน้อยสามตัว
อันนี้เลยแม่นตื่น
ตื่นเช้ามาเขาเลยขอควายมาเปลี่ยนมาเพิ่น เลยได้คู่นี้มา
นี่
เฮาเอาจักตัวแลกกันครับ เฮาแลกตัวหนึ่ง
เขาแลกกันติ
เฮาให้เขาไปตัวหนึ่ง
เออ
เฮาได้ขึ้นมาสอง ให้ทองอีกหนึ่ง เป็นสาม เออ
สูสี
โอ้ย เอาตัวใหญ่แลกไปที่นี่
ตัวนี้ใหญ่กว่าเก่าพุ่นแหละ
เดี๋ยวเขาความเอาคือมักเลย
มีลูกความ
ควายมีโรคบ่ล่ะครับ ศึกษาหัว
มีโรคบ่
เพิ่นก็ว่ามีลูก
บ่ หมายถึงว่าโรคภัยหยังวะ
บ่ บ่
เขาคือสิมาย่ำแลกเฮาเนี่ย
เออ บ่มีโรค
พอเฮาได้ตื่มเงินเนาะ
กินยาดีโพด
เด้อ
นี่ยาหมด
ถ้าเขาเอาเป็นโรคมาเปลี่ยน
เออ บ่ว่าแบบคือกล้ามาแลกเฮาเนี่ย
จักแล้ว
เขาตัวเดียวเฮามาแลกเขาสามเนี่ย
งัวคอกงัวก็พ่อใหญ่จันทร์เนี่ย
เดี๋ยวว่าค่อยจักกัน
เออ
โอ้ เป็นหยัง
พ่อใหญ่จันทร์สีเนี่ยก็ปั๊มมัน
เออ ว่าเป็นหยังค่อยจักกันอยู่
พ่อใหญ่จันทร์นี่
เออ
พ่อใหญ่นี่เพิ่นเป็นพ่อค้าควาย
เออ
เอาก็สิพอรู้จักกันอยู่เนาะ
เออ พ่อใหญ่จันทร์
เอาสำหรับไปตัวเฮาช่วยเทื่อนึงนะครับ
พ่อใหญ่จันทร์รู้จัก
คือเลขนะครับ เพิ่นนำอีกตัวหนึ่งเด้อนะครับ เพิ่นนำ 983
เพิ่นเป็นพ่อค้าควาย พ่อใหญ่จันทร์
นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นนำเลขเก่า เพิ่นตีควายว่าเก้ากับแปดเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ครับ ก็เลยว่าสามตัวก็เลยเป็น 983 นำตัวเก่า แต่ว่าหมอรวยว่า ทะเบียนรถเพิ่นนี่ 143 เมื่อเข้ากันแท้กับความฝันเพิ่นนะ ควายน้อยนะ ควายน้อยได้ตีเป็น 1 ควายก็ตีนำ 4 กันเลยเป็น 143 นะ ควายก็มาได้มาอีกสามตัวเนาะ แม่หนึ่ง ในท้องตัวหนึ่ง
สิแล้วแล้ว
มาอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้นะ เอาเราพาไปเบิ่งพี่น้องนะ
ควายน้อย
มันย่านคนมา ควายตื่นคนมา
ตื่นอยู่ ตื่นแล้วมันมาใหม่
ออกมาใหม่เนาะ ส่องไกลๆ ไปตุ้ยเฮา ถือไปส่องเบิ่ง
ไปส่องควาย
ส่องควายจักหน่อยดู
ใช่ ควายของ
มันแม่นอีหลีคือเพิ่นว่าว่าคือได้มาอีหลีว่าแม่ เออนะ เบิ่งดูไปตื้อ นี่ได้มาใหม่คู่นี้เลยเนี่ย ในท้องมีอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ มาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นว่าเนี่ย ทะเบียนรถก็แม่นตัวนี้ เพิ่นคือเพิ่นฝันเลยไหม อ้าว ว่าซั่นเนาะ
ควายน้อย
นี่ทะเบียนรถไปตุ้ย เพิ่นนะ ทะเบียนรถก็ยังมาเข้ากันอีกต่างหากนะ
บ้านเลขที่ก็ 103
เด้ บ้านเลขที่เพิ่น 103 เด้อนะครับ ไล่อยู่หน้านะครับ บ่ได้ไล่มาในบ้านเนาะ ไล่ขึ้นนำไล่นำท่งท่าหน้าเฮาเจ้
อยู่ในบ้านบ่ได้ไปไสมาไส
บ่ได้ฝันไหม
เออ ไล่อยู่ในบ้าน ในเดินบ้านจังซี่ล่ะ
เอ้า
ไล่เล่นนำเดินบ้านจังซี่ล่ะ
เอ้า ไล่เดินบ้านของติ
เออ
บ้านเลขที่
เพิ่นไว้สามตัวนั่น
103 เนาะ
บ้านเลขที่ 103
เอาบอกบ้านเลขที่เพิ่นนำเนาะแม่ตุ้ยเนาะ บ้านเลขที่ 103 เด้อนะครับ บ่ได้เขียนให้ก็พิจารณาเบิ่งฟังเด้อนะครับ 103 นึกว่าไล่ท่งอยู่ท่าได้แถวไล่ในบ้านบ่
ไล่เล่นอยู่นี่ ไล่เลี้ยงจังซี่ล่ะนี่ เล่นหยังจังซี่ล่ะ
โอ้ย
ย่างด้วยกันนี่
อยู่เดินเฮียนของ
เออ ไล่
บ้านเลขที่ 103 เด้อนะครับ
ยามเช้ามาก็มาพ้อ
103 หมู่ 1 นะครับ เอาโชคๆ หมานๆ นะพ่อจ้อยเด้อนะครับ ในวันนี้ให้ฟังครับ
จ้า จ้า